เวทนา108
ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดง ธรรมปริยายซึ่งมีปริยาย108แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอจงฟังธรรมปริยายข้อนั้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมปริยาย ซึ่งมีปริยาย108นั้น เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เวทนา แม้สองอย่าง เราได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนา แม้สามอย่าง เราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนา แม้ห้าอย่าง เราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนา แม้หกอย่าง เราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนา แม้18อย่าง เราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนา แม้36อย่าง เรา ก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนา แม้108อย่าง เราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย ภิกษุทั้งหลาย เวทนาสองอย่าง นั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนา สองอย่างนั้น คือ เวทนาที่เป็นไปทางกาย และ เวทนาที่เป็นไปทางใจ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่า เวทนาสองอย่าง ภิกษุทั้งหลาย เวทนาสามอย่าง นั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนาสามอย่างนั้น คือ สุขเวทนา ความรู้สึกอันเป็นสุข ทุกขเวทนา ความรู้สึกอันเป็นทุกข์ และ อทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึก ก็ยังไม่อาจกล่าวได้ว่า เป็นทุกข์หรือสุข ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้ เรียกว่าเวทนาสามอย่าง ภิกษุทั้งหลาย เวทนาห้าอย่างนั้น เป็นอย่างไรเล่า เวทนาห้าอย่างนั้นคือ อินทรีย์คือสุข อินทรีย์คือทุกข์ อินทรีย์คือโสมนัส อินทรีย์คือโทมนัส และอินทรีย์คืออุเบกขา ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่า เวทนาห้าอย่าง ภิกษุทั้งหลาย เวทนาหกอย่างนั้น เป็นอย่างไรเล่า เวทนาหกอย่างนั้น คือ เวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางตา เวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางหู เวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางจมูก เวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางลิ้น เวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางกาย และเวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางใจ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่า เวทนาหกอย่าง ภิกษุทั้งหลาย เวทนา18อย่างนั้น เป็นอย่างไรเล่า เวทนา18อย่างนั้น คือ ความรู้สึกของจิตที่มั่วสุมอยู่ด้วยโสมนัสหกอย่าง ความรู้สึกของจิตที่มั่วสุมอยู่ด้วยโทมนัสหกอย่าง และความรู้สึกของจิตที่มั่วสุมอยู่ด้วยอุเบกขาหกอย่าง ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่า เวทนา18อย่าง ภิกษุทั้งหลาย เวทนา36อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนา36อย่างนั้น คือ โสมนัสเวทนาที่เนื่องด้วยเหย้าเรือน กามคุณห้าหกอย่าง โสมนัสเวทนาที่เนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยกามคุณห้าหกอย่าง โทมนัสเวทนาที่เนื่องด้วยเหย้าเรือนหกอย่าง โทมนัสเวทนา ที่เนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือน6อย่าง อุเบกขาเวทนา ที่เนื่องด้วยเหย้าเรือน6อย่าง และ อุเบกขาเวทนา ที่เนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือน6อย่าง ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้ เรียกว่า เวทนา36อย่าง ภิกษุทั้งหลาย เวทนา108อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนา108อย่างนั้น คือ เวทนา36ดังที่กล่าวแล้วข้างต้น ส่วนที่เป็นอดีต เวทนา36ส่วนที่เป็นอนาคต และ เวทนา36ส่วนที่เป็นปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่า เวทนา108อย่าง ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้ ชื่อว่าธรรมปริยาย ซึ่งมีปริยาย108แล